ปิดจ็อบกันครับเพลงสุดท้ายกับเพลงแด่ลมใต้ปีกครับ
ครับผม น้องโบวิ่งไปแล้ว
ใคร น้องโบวิ่งมาแล้วครับใครยังไม่เคยฟังฝากไว้ด้วยครับแด่ลมใต้ปีกครับ
ยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่แต่ฉันยัง รู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าไร หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่ถ้ามีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉัน จะ หวังมันจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์คลายเป็นดังคู่ ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ ใจอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไร ก็จะบินให้ถึง ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมาย ความสุขความทุกข์กลายเป็นดังคู่ ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ ฉันเองพร้อมที่ จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบิน ให้ ถึง สวัสดีครับ ขอเพลงเร็วได้ไหม
ลมใต้ปีก
ขอเพลงเร็วได้ไหมเพลงเร็วร้องไปหมดแล้วจ้ะ
จ้า โอ
เดี๋ยว้ฝากพี่โอร้องต่อเพลงเร็ว
ได้ครับได้ครับนี่มีของฝากมาด้วย อะโวคาโดเดี๋ยวจัดให้ครับ
นี่เดี๋ยวพี่โอจัดให้ ขอบคุณครับ
โอ้ยอะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโดมันเศร้าเกินไปใช่ไหมเป็นเพลงอกหักเนาะเมื่อกี้
ครับ
เนาะ
อะโวคาโดจากคุณแม่สุนี
ครับขอบคุณเพลงอะโวคาโดด้วย
ครับผม
ฮะ
ไม่เกี่ยว
ลูกใครล่ะเนี่ย
สุดยอดมาก
ใส่ทองกี่ก้อนลูกนะ
คนไม่ใช่ตุ๊กตา
อ๋อ
เฮ้ยพ่อ
แบบนี้
ไรอันมาเฉียวแถวนี้บ่อยเหรอลูก
แวะมาฟังคาราโอ
เหรอ
อ๋อ
ว้า
พ่อโอเรียกพ่อโอสิพ่อโอพ่อโอ
ไม่ชินปากเหมือนกันนะ นี่พ่ออั้นจ๋าด้วย อั้นสรุปแล้วไม่ใช่ของพี่แล้วของอั้นแน่ๆแต่ผมขออนุญาตนะ
อ๋อ
ยังไงเรียกน้องที่ไหนให้เรียกชื่อเต็มได้ไหมครับพอเรียกสั้นๆแล้วเหมือนท้องจะผูกนะไม่รู้ น้องไรอั้นดีกว่า
ครับ
อย่าน้องอั้นเฉย
รู้สึกน้ำเต็มเลย
ๆมันไม่ค่อยดี
อย่าเรียกพ่ออั้นนะเพราะปกติมาไปแค่ทะเลไม่ได้ไปไหนไกล
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ไปไหนไกลเลย
ถ้างั้นแม่คงเป็นปลาตะเพียนนะลูก
คนอะไรจะได้กับปลาตะเพียน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ครับ
อาเปียกด้วยขอบคุณพี่โอขอบคุณวงนะครับขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนี้ครับขอบคุณบริษัท 4S Thailand ด้วยนะครับในวันนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจนะฮะมาร่วมดูโชว์ในวันนี้นะครับขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพถ้าใครไม่รีบรอดูพี่โอเล่นสามชาติและพี่โอจะแก้ผ้าโชว์ด้วยนะครับ
ว้า
ใช่ป่ะ
ไรอันอย่าไปรับปากเขาอย่างนั้น
อ่านกำหนดการมาเป็นอย่างนี้
ใจหายใจคว่ำหมด
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ